สวัสดีครับ ผมกับทีมงาน Beyond On Air วันนี้ พามานอกสถานที่กันที่วัดพระบาทน้ำพุลพบุรีนะครับ จะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ทาง Beyond ได้จัดกิจกรรม CSR Beyond ปันสุขปีที่ 4 ร่วมกับทางวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งมีโครงการหนังพลังบุญ เป็นโครงการดีๆของทางวัดที่ได้จัดขึ้นครับ และในวัดพระบาทน้ำพุนอกจากจะเป็นสถานที่ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาแล้ว ยังเป็นสถานที่ที่ช่วยต่อลมหายใจให้กับผู้ป่วยโรคเอดส์มากกว่า 2,000 ชีวิตด้วยครับ และตอนนี้ผมกับทีมงาน Beyond ได้รับเกียรติจากหลวงพ่ออลงกตที่เป็นเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และเป็นผู้ก่อตั้งโครงการหนังพลังบุญ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หลวงพ่อกันดีกว่าครับ กราบนมัสการหลวงพ่ออลงกตนะครับทางผมและทีมงาน Beyond เนี่ยวันนี้จะขอเข้ามาสัมภาษณ์ในเรื่องของหนังพลังบุญ
หนังพลังบุญเนี่ยจึงเกิดขึ้นมาที่มาก็คือจากแนวคิดที่หลวงพ่ออยากเอาความจริงของชีวิตของ ผู้ป่วยโรคเอดส์ที่เสียชีวิตที่นี่ หรือบางคนก็อาจจะมีชีวิตอยู่ก็ได้นะมาสร้างเป็นภาพยนตร์ดีๆ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูในวันข้างหน้า วัตถุประสงค์ของการสร้างหนังจริงๆ ก็คือสร้าง ความคิดความรู้สึก ความตระหนักความสำนึกให้กับคนในสังคม
ครับ
เพื่อให้ ป้องกันตัวเองได้ อยู่ร่วมกับผู้ป่วยได้ และที่มากกว่านั้นก็คืออยากให้พวกเรามีเมตตามนุษยธรรมกับบรรดาผู้ป่วยช่วยเหลือพวกเขา อยากให้เป็นหนังของทุกคน
ครับ
ให้ลูกให้หลานเราได้ดู เพราะว่าเรื่องจริงก็คือว่า
ครับ
ไม่ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บอะไรอีกมากมายเกิดขึ้นกับมนุษย์เรา
ครับ
แต่มนุษย์เราเนี่ยเอาบทเรียนของวัดพระน้ำพุเรื่องโรคเอดส์นะมาเป็นประเด็นนะเป็นบทเรียนให้กับพวกเราได้เรียนรู้เพื่อนำไปสู่ความ เข้าใจที่ถูกต้อง สุดท้ายเราก็จะได้สิ่งดีๆก็คือว่าลูกหลานเราก็จะ ระมัดระวังในการป้องกันตัวเอง ไม่เฉพาะเรื่องโรคเอดส์ แต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆ มันก็เป็นเรื่องเดียวกัน คนที่เขาเป็นโรคภัยอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องไม่ไปเหยียบย่ำซ้ำเติมเขา เราจะต้องให้อภัยให้โอกาสให้กำลังใจ และให้ความช่วยเหลือพวกเขา เพราะพวกเราคือมนุษย์เราต้องมีมนุษยธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ดูแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้แล้วอยากช่วยจังเลยนะ เหมือนเราดู หนังดูสารคดีทั่วไปก็จะเกิดความสงสารเห็นใจ เราก็อยากช่วย ส่วนจะช่วยอะไรก็อยากให้เป็นไปตามกำลังศรัทธาของแต่ละคนแต่ช่วยหลวงพ่อง่ายสุดเลยนะก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมา กดดอกจัน 494 333 กดโทรออก
เพียงเท่านี้
เท่านี้ก็จะได้เหมือนส่งบุญให้หลวงพ่อละ15 บาท แต่ถ้าพวกเราหมื่นคนแสนคน
ครับ
นะกดในวันเดียวกันวัดก็จะมีกำลัง
ครับ ครับ
นะมาสนับสนุนการผลิตภาพยนตร์ดีๆเหล่านี้ได้ต่อไป
และต่อจากนี้นะครับผมจะพาไปสัมภาษณ์ทีมผู้กำกับและนักแสดงของหนังเรื่องนี้นะครับว่าจากที่ได้ทำโปรเจกต์นี้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำมันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
เรากำลังจะทำหนังพลังบวกกันอยู่ตอนแรก เราก็เลยเอางานหนังที่เราทำในเรื่องแรกในเบื้องต้นเนี่ยโครงการหนังพลังบวกเนี่ยมานำเสนอหลวงพ่อก่อน หลวงพ่อท่านมองเห็นว่า ถ้างั้น โยมลองเอา concept ของการที่จะเอาเรื่องราวของผู้ป่วยเอดส์ ซึ่งมีอยู่เยอะมากหลายคนเลยทีเดียวที่จะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีให้กับผู้ชมได้เนี่ยมาทำเป็นโครงการของวัดดีไหมเราก็เลยคิดเป็นโครงการหนังพลังบุญขึ้นมา
ที่หลวงพ่อท่านพูดอยู่เสมอคือเรื่องของการให้โอกาส การให้โอกาสมันไม่ได้หมายถึงว่าแค่ผู้ป่วยได้รับโอกาสในการที่จะมีชีวิตอยู่ต่อนะแต่มันหมายถึงว่าคนที่อยู่ข้างนอกเองประชาชนทั่วไปเองควรจะให้โอกาสผู้ป่วยให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้หรือทำความเข้าใจกับผู้ป่วยด้วยมันก็คือเป็นเรื่องของการสร้างสังคมให้เกิดความสุขแล้วก็ความเท่าเทียมกัน
พอผมเข้ามาเห็นบรรยากาศเนี่ยเราถึงเริ่มอินว่าโอ้โหเขาอยู่กันแบบลำบากมากเลยนะครับแล้วก็ช่วยชีวิตแล้วก็เราเนี่ยสามารถช่วยอะไรเขาได้อีกเยอะมากเลย
ครับ
แล้วพอเรามาเนี่ยกลายเป็นว่าเราผูกพันกับคนที่นี่กลายเป็นว่าเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวกันมันก็เลยรักใคร่กันแล้วก็กลายเป็นว่ามันไม่เหมือนทำงานนะครับมันเหมือนกันเรามาช่วยเหลือกันมากกว่ามาสร้างบุญสร้างกุศลให้ที่นี่
ได้ยินชื่อมานานแล้วนะครับวัดพระบาทน้ำพุก็คือช่วยเหลือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ HIV นะครับอยากมาเห็นกับตาสักครั้งหนึ่งแต่แรกๆเลยเนี่ยเอาพูดกันตรงๆอาจจะรู้สึกกลัวๆว่าเฮ้ย เราจะต้องเห็นภาพอะไรไหมแต่พอมาได้ทำจริงๆแล้วพอได้สัมผัสแล้วก็คือเหมือนเป็นครอบครัวเลยผมแล้วก็เห็นทุกบรรยากาศในนี้เนี่ยก็มีมากมายเลยนะครับไม่ได้มีเฉพาะผู้ป่วยมีความสุขมีความสนุกนะครับผมมีดนตรีให้ดูมีอาหารอร่อยๆให้กินมีกิจกรรมดีๆให้เยอะแยะซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือบุญที่พวกเราช่วยกันสร้าง
และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการหนังพลังบุญหนังที่ช่วยตีแผ่สะท้อนและเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมไทยในเรื่องของโรคเอดส์เป็นโรคที่สังคมไทยกลัวและน่ารังเกียจผมอยากที่จะให้ทุกท่านเปิดใจให้โอกาสยอมรับผู้ป่วยโรคเอดส์เหล่านี้ว่าเขาเหล่านี้สามารถใช้ชีวิตร่วมกันกับพวกเราได้อย่างเป็นปกติครับ สำหรับวันนี้ผมกับทีมงาน Beyond ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่ใน Beyond On Air part ของ Beyond ปันสุขในปีถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Beyond On Air ด้วยครับ